Wow.
กูอยากจะมอบรางวัลให้เครื่องดูดฝุ่นรุ่นนี้ค่ะ มันเหมาะกับทาสแมวเบี้ยน้อยหอยน้อยแบบกูมาก การเลี้ยงแมวขนยาวเนี่ย สิ่งที่มึงเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือขน แล้วขนแมวเนี่ย ถ้าใช้ไม้กวาดกวาดนะ มันจะปลิวและฟุ้งไปทั่วห้องเลย กวาดเท่าไหร่ก็ไม่หมดค่ะ กูลองมาแล้ว สารภาพตรงนี้เลยว่า กูมียี่ห้อนี้อยู่แล้วหนึ่งเครื่อง เรียกได้ว่าเป็น เอฟ ซี เดียมาเขาจริง ๆ และวันนี้กูถอยมาเพิ่มค่ะ เพราะเครื่องเก่าจะเอาขึ้นไปไว้ชั้น
Okay.
สอง ส่วนตัวใหม่เนี่ยจะเอาไว้ใช้ในห้องแมว แล้วรุ่นนี้นะเราสามารถประกอบตัวมอเตอร์ไว้ข้างบนหรือข้างล่างก็ได้ เลี้ยงแมวขนยาวอะแก ขนก็อยู่ทุกที่ตามซอกตามมุมอับที่ไม้กวาดเข้าไม่ถึง เครื่องดูดฝุ่นเข้าถึงได้หมดเพราะมีหัวเล็กๆ ซอกซอนได้ทุกซอกทุกมุม มีให้ถึง สาม หัว และด้วยความที่เป็นห้องแมว ขนต้องอยู่ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นพัดลมหรือแผ่นกรองแอร์ เราสามารถใช้เดียมา ดี เอ็กซ์ แปดแปดแปด ดูดได้เลยแก สะอาดฝุ่นไม่ฟุ้งกระจายและถามว่าดูดแรงแค่